มีบ้างโอเค
เอ็กยูแล้วยังไม่ได้เสื้ออีกเหรอเสื้อกับโล่อะ
เอ็กฮิวไม่มีมันจะไปถึงอะไรมาสุกระชาเหรอพี่
Oh my gosh, oh my god, oh my god, oh my god.
อ่ะ พร้อมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อนนึง ชุดมันไม่ได้ล็อกไงพอเปลี่ยนมันเปลี่ยนตามเดี๋ยว วันนี้ทำไมตีมเป็ดน้อยเหรอ อ่ะ
ไม่มี
นี่กินอาหารมึง6
โอ้
อันเลยตาย12 ที
ไป ไม่แต่
เอาลูกโอมวันนี้ไอเทพไม่มาเหรอ
ไม่มีมาโดนพี่ตบ
อุ้ย
คุณไปตบมันคุณไปตบมันอีกละ เอาไอเลดี้มาเว้ย
ไอเลดี้ไปตัดพี่พิน
ไม่มันไม่คุยกับพวกพี่ไงถ้าผมออนน่ะมันจะทักมาว่าขอหนึ่งตัวนะเมื่อวานมันก็ขอผมก็บอกมันให้มันไปกลางขาแหละ
อ๋อ มันเห็นพี่เขาหมึกกับ กังข่าไงมันก็เลยไปพิน
เออ มันจะขอตัวหนึ่งไอ้เนี่ยมันจะชอบไปตัวอื่นเลย ไม่ผมเสียงดังไหมเสียงดังผมจะปิดไหม
ไม่
ไม่
ไม่ยังหรอก
ไม่นะเสียงอะไรเสียงรอบข้างเหรอพี่ไม่เข้าเลย
ได้อยู่ใช่ไหม พี่อยู่หน้างานไงมีดนตรีเล่นอยู่เนี่ย
ไม่มีอะมีแต่เสียงพี่เข้า
อ๋องั้นไม่ตัดดีอยู่
ไม่ Discord มันตัดเสียงนะผมว่าเดี๋ยวนี้มันดีนะ
ผมเมื่อก่อนผมไม่ต้องพูดถึงเลย
โอ้ ชมไอโฟนพี่หน่อยดิ
<laughs> โอเคโอเค iPhone ดี iPhone ดี
เออ
โอเคครับพี่เปิดแล้วครับ
ไอโฟนที่แม่งเล่นเกม
เฮ้ยมีคนเปิดจ้า
กระตุกชิบหายเนี่ย
เปิดเหรอ
อย่า
อ๋อยัง
ออก
ตกใจ บัฟยังไม่เสร็จเลย อ่ะสเต็งโบอ่ะพร้อม
เอาใครดูใครเนี่ยเดี๋ยวผมดูเนแล้วกันนะ
ไปกัน เปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยวบีทดู
เปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่ผมฟอไปแล้วนะ
วง เอลูกตายแล้ว
50 เปิดละแป๊บรู้แล้วแป๊บลืมทำอะไร
นั่นแหละดึงไว้นั่นแหละดีแล้ว โอ้ชิบหายละ ปึ๊บ
อุ้ย smooth มากเลยวันนี้ เอาบอสไปไหนอีกแล้วเนี่ย
โอ้พระตายหนึ่งแล้วครับสองด้วยพระตายสองด้วย
ตายตายตาย
ใครพูดว่าสมูทวะ
เอา
ตอนเหลือหนึ่งแล้ว
พูด
จบ
พูดปุ๊บตายยกแก๊งเลย
เอ
อะไร
ไม่
้ยมึงอย่า
กันครับ
รอดหรอก
พึ่งมึง
เนี่ย
ไม่รอดหรอก
ใจเย็
ไม่รอดหรอก
น
ไม่มีทาง
มึงใจเย็น
ไม่น่าพูดเลย
ยอมตายแล้วเถอะไม่ยอมตายอีก
อันนี้ลงอยู่เหรอพี่
ลงอยู่เดี๋ยว
กราบ
ไม่น่าพูดเลย
โอ้ชุ บจะสุดอยู่แล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเปิดนะรู้แล้วลืมอะไร
อย่าเพิ่งรอ รอเนเปิด
พร้อมกันแล้วเหรอ
เดี๋ยว ชนบัฟให้หน่อยบัฟกันไปบัฟกันไปบัฟกันไป
คนมาเอ้ยเนี่ยพอดีแหละ
แป๊บหนึ่ง
นี่ต้อง ไปแบกชั้นหนึ่งก่อนหรือว่าไง
ลากยาวเลยก็ได้พี่เดี๋ยวพี่ไปค่อยว่ากันดีกว่า
อืม
ลากยาวไปเลย
เออเอาแล้วนะ
มันจะลงชั้นสาม จะลงชั้นสามเหรอ
ไปเลย
ใจเย็นพี่
อ้าวเอามันตายไปแล้ว
เห็นเลยพี่
ใส่กัน damage ให้ด้วยไปโอ้ยโดนโอ้โหอะไรวะสองวงเลย
โอ้ย
คิดเลย
เดี๋ยว
อ้าว
ชมพูก็ไม่รอด
โอ้โห
ท้าทายหมดเหรอ
เนี่ยเขาเรียกดงซวยสองวงเนี่ย ตายหมดเลยตายหมดเลยยอมไปเลยแป๊บ เริ่มใหม่
มันระเบิดสองวงซ้อนสองทีแล้วนะ
ใช่เมื่อกี้ก็ตายสองวงเนี่ยกำลังชมอยู่บุ้มเดี๋ยวผมเดี๋ยวต้อง ยืนคนละมุมแล้ว
อยู่ๆก็บึ้ม
พระสององค์เนี่ย
ชมปุ๊บเป็นเรื่องเลย
ไม่น่าพูดนะ
ต้องทำสมุดเพิ่มป่ะพี่หมอง
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว ไม่พูดอะไรแล้วเล่นอย่างเดียว
ถึกไม่พอถึกไม่พอ
อีวีพร้อมเมื่อไหร่เราก็พร้อมเมื่อนั้น
เราแปลงร่างไป
เอาไปแล้วอีวีลุยแล้ว เขาไปตีแล้วอีวีเลย
มุมขวามองไม่ค่อยเห็นอยู่มุมซ้ายดีกว่า
ไฟโดนอยู่ตรงไหนว่า ว่าง
อ้าว
ปึ๊บ เดี๋ยว หลบก่อน
วงวงวง
ฮิว ฮิว ปลูกต้นไม้ฮิว เดี๋ยวจะใส่ครั้งที่สองให้
ลูกก็ตายแล้วลูกตายแล้วลูกตายแล้วโอเค
ฮิว ให้ เอามันตายให้แล้ว
โอ๊ยเดินไม่ได้เรียบร้อย
สโตนต้องตายอย่างเดียว
เรียบร้อย แช่นานเกินไปเหรอนี่ก็พยายามเดินหลบไปนะ
นั่นแหละยืนล้อลูกไว้ดีมากแป๊บ
อ่ะ แล้วไม่ตายด้วยนะประเด็น
แต่ครบมาก
ไม่ตายด้วย ไม่ยอมตายด้วยเอาเข้าไป ตายแล้วตายแล้ว
โอ๊ยพระตายพระตายพระตายอยู่ข้างบน พระตายอยู่บนซ้าย โอเค
ทุกเหลือ4ครับ
เตะทีพี่
มีซาวบาทอ่ะ
เฮ้ยตายแล้วโดนในแรงโดนในแรง้
โอ
โอ้โหโดนกลางตีนอีกอะไรวะ ฮิวฮีเอาอมตะไป
โอ๊ย
โอ้ยวิ่งมาทำไมเนี่ย ชิบหายแล้วโดนล็อกตายปะตายตายแน่ๆเออ
อังชุพระชุพระชุพระ
อ้าว
เดี๋ยวอีกหนึ่งพระหมดแล้วเหลือพระหนึ่งเดียวแล้ว
เหลือพระหนึ่งเหลือ7%
ฮิวฮีเอามาตัดไปแล้ว
โอ้
ลูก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 อม
ลุงโอมาแล้วนอนอยู่นะเออ
หนึ่งป้า
สู้เปอร์เซ็นต์ยานะเออ
ขอบคุณครับ
เปอร์เซ็นต์ยานะ
โอ้ย
อะไรวะไม่ได้อะไรอีกแล้ว
หนึ่งหีบ เดี๋ยวค่อยไปคัดสรรข้างนอกไปก่อน
ต่อนะ
ต่อเลยต่อเลย
อาทิตย์ที่แล้วจิ๊กซอว์มาครบ80อันเหรอพิวเปิดไปแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ที่แล้วเกิดไปแล้วรอบหนึ่ง
ไม่รอดแล้วแหละถ้าอยู่ กับฮิวแล้วก็
มีจิ๊กซอว์มาใหม่ ทำไมไม่มีดวงกับ นั่นเลยวะ ดีเจนเลย กล่องไม่ค่อยจะได้
อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนฮาทอส
กูลงมาไม่เคยได้อะไรอย่างเงี้ยเห้รอ
โอ
แห้งมาเป็นปีนะฮาทอสเนี่ย
เฮ้ยทาทอส
เอ้ยแต่ว่าก็เคยได้การ์ดอยู่ครั้งหนึ่งก็
พี่ ทัชชี่มีไหนอะ
ทาทอสนี่
โดมอยากดูสาวไหมวันเนี้ยวันนี้มีประกวดสาวนะ
ไม่เอาหรอกพี่รักครอบครัว
เฮ้ยวันนี้เป็นมิสควีนนะคุณ
รักครอบครัวใครครอบครัวคนอื่นเขา
<laughs> ไปเปลี่ยนอาชีพแป๊บ
ครับผมพร้อมไหม
มีคนไปบวกแล้วมีคนไปบวกแล้ว
ไม่รู้พร้อมไหมไม่รู้เบิดละ
มีคนไปบวกแล้ว
ลุงโอมอยู่ข้างนอกหรือข้างในเนี่ย
ข้างนอกกำลังเข้า
ลุงโอมอยู่ข้างนอก
ปล่อยตาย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 
ข้างนอกเข้าไม่ได้
เดี๋ยวรีก่อน
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวไปยืนให้มันฆ่าก่อน
อ้าวเยี่ยมไม่ตายอีกเออ
ปล่อยใช่ไหม
ชุบออโต้ใครชุบออโต้
เอวออกแล้ว
ใครชุบออโต้ปิดปิดปิด
ออกแล้วเนี่ยผมยืนรอตายเลยเนี่ย มันเอง
พี่โอมอยู่ข้างนอกปิดก่อนปิดก่อน ลีลีลี
ตายแล้วตายแล้วเหรอทีนี้โอเค
เนี่ยนะจะตายแล้ว เหลือเทเลทับปี้โอเค มาใหม่ เข้ามาเลยเข้ามาเลย มาแล้ว
อ่า
ครบนะ
ไปแป๊บ
ครบ
พร้อมยังคะ
อือฮึ
ให้เปิดเลยไหม
ไปพร้อมลุย
โอเค อ่ะโอ้โหก็ดึงออกมาก่อน
ที่จริงตีมันเหมือนตีเร็วนะแต่ดูในโทรศัพท์แม่งเหมือนมันตีปักแป๊กปักแป๊กยังไงไม่รู้อ่ะ
โทรศัพท์ไม่ดีเปล่า
เครื่องโทรศัพท์มันดีโทรศัพท์มันดีครับโทรศัพท์
ตะเป็นไหลแล้วนะตะเป็นไหลนะ60แล้ว
โทรศัพท์ไม่
สาวสาว
เอ็กคิววิ่งหนีไปทำไมเอ็กคิวยืนอยู่ดิเอ้ยไม่
ดึงแล้วดึงแล้วฮะโอ้ยโอ้
เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง
ปั๊มไม่ทัน จังหวะไม่ได้อ่ะตายสองยังไม่ทันได้โพวกเลยนะ
เออไม่ได้เลยจังหวะ
สอง
ถ้ามันผิดจังหวะมันก็จะอย่างนั้นแหละ
นี่ผมเหรอ
ใช่ขอโพวกหน่อยสิยังไม่จะได้ดึงอะไรเลยตายไปแล้วอ่ะเรียบร้อย
เลยเหรอโอเคโอเคแต้มสวยครับแต้มสวย บัฟให้แล้ว
สาววิ่งแล้วนะสาววิ่งแล้วนะ โอ้ยสาวใครอยู่ใกล้สาว
โอ้ยมุมนี้
มาแล้วเสาจะมาแล้วเสาจะมาแล้ว
มุมกล้องไม่ดีเลยมุมนี้อ้ายอะไรเนี่ยพื้น
แล้วผมอยู่ใกล้
สาวสาว
เกือบ
ดึงให้แล้วดึงให้แล้วดึงให้แล้ว
เอ
ปึ๊บเยี่ยม
ชุบเหลือ8สบายสบาย โอ้ยรอบนี้ไม่ตายเว้ยโหพาราแข่งแกร่งว่ะเรียบร้อ
เอ้ย อย่าชม
ย
อย่าชม
อย่าไปชมอย่าไปชม
อย่าชม ไม่ได้นะดันนี้ห้ามชมเลยทั้งนั้น
7 6 4 3 2 1
เอาไม่ไปแล้วยืนโบกไปตรงนี้นี่แหละ
เอ้ย
ก็ยังไม่ได้กล่อง
ชมปุ๊บตายปั๊บ
ไม่ได้อะไรเลยจริงๆอ่ะโอ้ย
อุ้ยสามกล้อง
ฮะแป๊บที่สามกองเลยนะ
ใช่ครับสามกล่องอีกแล้ว เลือกโล่ก่อนเดี๋ยวออกดันก่อน
ได้ตาอย่างเดียว โอ้ย
เนี่ยพี่ก็
นิดเอง
สามกล่องเนี่ย
อืม
โอเคโอเค เอาใครจะไปลงชั้นเบฟเลยไหม
ขายอยู่ใน ยังครับเดี๋ยวแบกคนอื่นก่อน
ได้ได้
เอาโอเคงั้นเดี๋ยวนั่งรอ
เดี๋ยวแป๊บขอสวิตช์แป๊บ
เดี๋ยว ดู ก่อน
พอดีกำลัง
ปึ๊บ
มีทัวร์เนาะมีไตเอ
ฝาก
เดี๋ยวให้เนเป็นหัวนะมุดเนไปแล้วกัน
ใครไม่อยู่ก็แท็กถามเลยก็ได้พี่เผื่อบางทีเขาไม่ได้อ่านไลน์ถ้าแท็กก็มันเด้งไง
เมื่อกี้เห็นพี่ตุ๊ก กับพี่แล้ว
จะได้เข้ามาดู
อ้าวพี่ตูมมาเหรอพี่
พี่ตุ๊กมา
พี่ตุ๊กอยู่นี่ไงพี่ตุ๊กยังอยู่
พี่ตุ๊กอยู่ไหน
มานี่
แต่แป๊บหนึ่งแป๊บ
งั้นผมออกก่อนนะถ้าจะเอาผมไปจะก็เรียกแล้วกัน
ได้ พระสองแล้วอ่ะ
เดี๋ยวรออยู่
ผมต้องเล่นตัวนี้ต่อใช่ไหมเนี่ย
อ้าวแล้วใครจะเป็น damage คู่กันนีล่ะ
อ้าวก็ถามเฉยๆคุณ
เออคุณต้องลง
แป๊บหนึ่งนะ
คีแมนไม่ลงไม่ได้
พี่ตุ๊กคนหนึ่งพระทัวร์ พระสองและ
ขอตี้ขอตี้เนใช่ไหม
ใช่พี่ ตีสีไทยก็ได้
โอ้ยคอนไม่เห็นออกเลยเนี่ย
ถ้าตัวผมนิ่งๆไปนี่ไม่ต้องสงสัยนะ
วาง 300ก็อยู่ 3 พันเดียว
บอสมา
แบตหมด
บอสมา
บอสมา
วันนี้บอสมาตรวจงานวันนี้บอสมางานแอบเล่นอยู่เนี่ย
แป๊บหนึ่งนะพี่
แล้วก็เอสิเนาะเอ
โอ้กระตุกเวอร์
ล่าสุดข้างนี้เล่นเกินครึ่งชั่วโมงนี่แม่งกระตุกชิบหายละ
โอ้ยกระตุก
เอเอแล้วก็ อ้าวคนไม่ครบอยู่วันเนี้ยต้องก็ต้องพี่ดิ
อ่าเข้ามา
พี่ต้องมาเคลียร์ลูกให้ใช่ไหม
ใช่
ได้
ไม่ลงบ้างใครไม่ลงบ้างล่ะ
เฮ้ย บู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 
เรียกมา
เออบรูบรูบรูตามบรูมา
ตามบูก่อน บูก็แอดเหมือนกัน
ผมก็เป็นแอดได้พี่
ไม่ต้อง
จะไม่มีใครโผล่
ผมเป็นได้ทุกอาชีพอะพี่
แป๊บนึง
นี่เลยพี่ทัวร์เอาเสกมาพี่ไปแลนเลยไปแลนเลย แลนบอสแลนแลนบอสแลนบอสเลย
ได้นะ ยืนดูเฉยๆเลยนะเอาแลนไปนะ
มันแลนได้เปล่าแลนได้ก็โอเคนะ
มันไม่ได้หรอก ไม่งั้นคนก็เล่นเสกกันหมดละ
เออแลนได้นี่จบเลยนะ
โอ้โหโกงอะสิ
ชั้นหนึ่งนี่สบายมาก
ถ้าแลนได้เนก็ยืนซับอย่างกับพระเอกอะสิ
แลนได้นี่พักคนเดียวก็พอแล้วอ่ะ
เออ
แลนได้ชั้นหนึ่งชั้นสามนี่สบายเลยอ่ะชั้นสองด้วย
ยืนเลยนะ ยืนชน โอ้อยากได้มังกรดำลุงโอม
เติมสิเท่าไหร่นะกี่ร้อยกล่องนั่นนี่ถึงจะได้อะ
โดน
ไปใจเย็นผมไม่ได้เติมพี่
การันตี200พี่การันตี200อะได้อะ
สองสาม
ผมถามไอ้เลดี้อะไอ้เลดี้โดนไป90กล่องอะ
90
เออ
แต่ใน stream บางคนมันก็แป๊บเดียวนะ10กล่องก็ออกละ16กล่องก็ออกละ
ที่ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ10กล่องออก